อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบล เส้นทางสู่การประดิษฐ์โทรศัพท์ เมื่อพูดถึงสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงโลก โทรศัพท์คือหนึ่งในนั้น และชายผู้อยู่เบื้องหลังการประดิษฐ์นี้คือ อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบล ผู้ที่ไม่เพียงเป็นนักประดิษฐ์ แต่ยังเป็นครูสอนคนหูหนวก ที่อุทิศชีวิตเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น จุดเริ่มต้นของนักประดิษฐ์ 1. วัยเยาว์และแรงบันดาลใจ เกิดที่เอดินบะระ สกอตแลนด์ปี 2390 พ่อและปู่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการพูดและการออกเสียง แม่หูหนวกทำให้เขาสนใจการสื่อสารของผู้พิการทางการได้ยิน 2. การศึกษาและความสนใจแต่เยาว์วัย เริ่มทดลองกับเสียงและการสั่นสะเทือนตั้งแต่เด็ก สนใจวิทยาศาสตร์และการประดิษฐ์ ชอบแก้ปัญหาและคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เส้นทางสู่การประดิษฐ์โทรศัพท์ 1. แรงจูงใจ ต้องการช่วยผู้พิการทางการได้ยิน สนใจการส่งเสียงผ่านคลื่นไฟฟ้า ทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่อง แม้จะล้มเหลวหลายครั้ง 2. การค้นพบที่สำคัญ จดสิทธิบัตรโทรศัพท์ในปี 2419 พัฒนาต้นแบบจนสามารถส่งเสียงได้สำเร็จ สาธิตการใช้งานครั้งแรก ในงานแสดงสินค้าที่ฟิลาเดลเฟีย บทเรียนแห่งความสำเร็จ 1. ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ ทำงานทดลองอย่างต่อเนื่องแม้จะล้มเหลว ไม่ยอมแพ้แม้จะมีคู่แข่งมากมาย เชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของตนเอง 2. การผสมผสานความรู้ นำความรู้ด้านเสียงมาประยุกต์กับไฟฟ้า ศึกษาหลากหลายศาสตร์เพื่อแก้ปัญหา มองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างศาสตร์ต่างๆ มรดกที่ทิ้งไว้ให้โลก 1. นวัตกรรมการสื่อสาร โทรศัพท์ที่เปลี่ยนแปลงการสื่อสารของมนุษย์ บริษัท AT&T ที่พัฒนามาจากบริษัทของเขา เทคโนโลยีที่เป็นรากฐานการสื่อสารสมัยใหม่ 2. การศึกษาพิเศษ วิธีการสอนคนหูหนวก การพัฒนาภาษามือ โรงเรียนสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน บทเรียนสำหรับคนรุ่นใหม่ 1. พลังแห่งจุดประสงค์ การประดิษฐ์เพื่อแก้ปัญหาที่แท้จริง การทำงานด้วยความตั้งใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ความสำเร็จที่มาจากการแก้ปัญหาของสังคม 2. ความสำคัญของการบูรณาการความรู้ การผสมผสานศาสตร์ต่างๆ การมองเห็นความเชื่อมโยง การประยุกต์ใช้ความรู้ข้ามศาสตร์ 3. คุณค่าของความล้มเหลว การเรียนรู้จากความผิดพลาด การทดลองอย่างต่อเนื่อง การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปมาก แต่เรื่องราวของเบลยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราเห็นว่า การประดิษฐ์คิดค้นที่ยิ่งใหญ่ มักเริ่มจากความต้องการแก้ปัญหาที่แท้จริง และความสำเร็จมักมาจากการผสมผสาน ระหว่างความมุ่งมั่น ความคิดสร้างสรรค์ และความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของเขาเตือนใจเราว่า นวัตกรรมที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการคิดค้นเพื่อกำไรเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความตั้งใจ ที่จะแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ให้ดีขึ้น